สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 460 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่วมวัดภาษีเจริญ หลังหลวงพ่อนาควัดใหญ่ปี 2517 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออ่วมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูนิเทศธรรมโกศลวัดพยอม ปี 2511 อยุธยา เนื้ออัลปาก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ก็เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญวัดพยอมนะคะ ปี 2511 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาร์มเสมา 6 รอบ ในหลวงร9ครบ 6 รอบ ปี 2542 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่ค่อยเจอค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญอาร์มนะคะ ในหลวงร9ครบ 6 รอบ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรที่ระลึกสร้างพิพิธภัณฑ์ เรือหลวงลันตากระไหล่ทองสวย ปี 2544 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้กระไหล่ทองเต็มค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมเทพปฏิมาหลวงปู่ฤาษีตาไฟ ปี 2530 เนื้อทองแดงรมดำ ขนาดกว้าง 1 นิ้ว สูง 2.5 นิ้ว สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ก็สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญท่านท้าวมหาพรหมเทพปฏิมานะคะหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นอรหันต์สัมพุทโธวัดแม่น้ำคูเก่าจังหวัดระยองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดแม่น้ำคูเก่านะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแสงสว่างฟ้าวัดดาวปี 2536 สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ สภาพใช้แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแสงสว่างฟ้าวัดดาวนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาร์มรุ่นแรกหลวงพ่อโสธรปี 2460 สภาพใช้แต่ก็ยังถือว่าสวยเดิมค่ะ เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญรูปไข่เล็กเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน หลังยันห้าสภาพดีใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เหรียญก็สวยเดิมเลยนะคะ เดิมๆค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพ้ววัดแดงนนทบุรีปี 2520 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพ้วนะคะวัดแดงนนทบุรีนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูนนท์สิทธิการปี 2521 วัดไซน้อยนนทบุรีสภาพใช้แต่ก็สวยเดิมค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ พระครูนนท์สิทธิการนะคะวัดไซน้อยนนทบุรีสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูพิพัฒน์ นวกิจ วัดสว่างพิลมสกลนครปี 2521 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สายอีสานนะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญวัดสว่างพิลมนะคะ สกลนครนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกเนื้อสามกษัตริย์รัชกาลที่ 9 หลังพระพุทธชินราช ปี 2534 สภาพสวยเดิม พร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อสามกษัตริย์สวยเดิมค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆ เพิ่มเติมไม่ว่ามุมไหนก็ได้หมดเลยนะคะ ขอให้แจ้งมานะคะ ค่ะสำหรับ เหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะ เนื้อสามกษัตริย์สวยๆเดิมๆพร้อมตลับนะคะ ตลับใส่เดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสวงหลังหลวงพ่อแป้นวัดชีปะขาวสภาพดีเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อสวงนะคะ หลังหลวงพ่อแป้นนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้บานนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ปี 2566 หลังแผ่นทองแดงหนุมานเลี่ยมพลาสติกเดิมๆจากวัดสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะเลี่ยมเดิมจากวัดนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองแดงหนุมานนะคะ ก็จะปั๊มชื่อวัดแล้วก็ปีพศนะคะ เห็นไหมคะเดิมๆจากวัดเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ ท่านใดยังไม่มีก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมเดิมจากวัดสวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงด้านหลังฝังตะกรุด กับพระปกใบมะขามเลี่ยมพลาสติกสวยพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะด้านหลังมีทั้งตะกรุด3ดอกนะคะพระปกใบมะขามแล้วก็ผ้าจีวรนะคะเห็นไหมคะ น่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆหลวงปู่สวงนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหูยาเนื้อชินไม่ทราบกุเก่าสภาพดีนะเก็บน่าบูชาค่ะ พระกุเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ ค่ะสำหรับพระหูยานะคะไม่ทราบกุสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผน พิมพ์สองหน้า เนื้อชิน เก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บพระเก่าๆนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนพิมพ์สองหน้าเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปัตตานีหลังหนังสือไม่ทราบรุ่น สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ เตารีดนะคะ วัดช้างให้ปัตตานีหลังหนังสือนะคะ ไม่ทราบรุ่นองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 700 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีกระไหลทองสูง 4.5 เซนไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แต่สวยนะคะเดิมๆเลยนะคะกระไหลทองเต็มค่ะ น่าเสียดายนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ไหมคะสวยเดิมนะคะสำหรับพระศิวลีกระไหลทองนะคะ ไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพยัคฆ์พันหลักไตรภาคี รวยเพิ่มพูนไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ แต่สวยเดิมเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพยัคฆ์พันหลักนะคะ ไหมคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะ นี่ค่ะ ต้องการรูปภาพชัดๆ หรือจะดูมุมไหนก็แจ้งได้นะคะ ถ่ายให้ชมได้ทุกด้านเลยนะคะ ค่ะสำหรับพยัคฆ์พันหลักนะคะ สวยๆเดิมๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนังเสือเก่าหลังจานอักขระยันต์ขนาด5 คูณ 5 เซนไม่ทราบสำนักนะคะ สวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะลงยันนะคะ เห็นไหมคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ ขนาดก็5เซนคูณ5เซนนะคะ ความกว้างความยาวนะคะ เป็นผืนสี่เหลี่ยมนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ค่ะสำหรับหนังเสือเก่าหลังจานอักขระยันนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินหน้าพระพุทธ3องค์หลังเรียบไม่ทราบกุเก่าสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่ามากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดินนะคะเก่าๆไม่ทราบกุองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินไม่ทราบกุนะคะ เก่าสภาพใช้ น่าใช้น่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะคะ ขนาดก็จะประมาณ4คูณ6เซนนะคะนี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบที่เลยนะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะ กับพระเนื้อดินเก่าๆนะคะ แต่สวยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุเก่าสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเศรษฐีทันใจเนื้อผงไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ แต่สภาพสวยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมพลาสติกอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะ พร้อมใช้นะคะ ค่ะสำหรับพระศิวลีนะคะ ไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์ขุนแผนเก่าไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้ขนาดก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 3.5 เซนคูณ 5.5 เซนนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ สำหรับพระขุนแผนของเรานะคะ เด่นดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันนะคะ แต่สำหรับองค์นี้นะคะ สวยเดิมแต่เสียดายไม่ทราบที่ไม่ทราบกุเลยนะคะ แต่ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนเก่าไม่ทราบกุนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อเงินบางคลานวัดเขาหลาวราชบุรี เลี่ยมพลาสติกเดิมๆสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ลักษณะองค์นี้นะคะน่าจะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะคะนี่ค่ะสวยเดิมน่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะแต่ก็สวยค่ะค่ะสำหรับพระผงหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะเลี่ยมพลาสติกเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นพยัคฆ์เจ้าพายุ วัดเวฬุวันวัดป่าโนนเมือง101ปี 2561 เนื้อทองแดง สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะพร้อมใบคาถานะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นเนื้อทองแดงลงยานะคะสวยมากเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งนะคะด้านหลังเป็น เสือนะคะพยัคฆ์นะคะเห็นไหมคะลงยาสวยเดิมค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญนั่งพานหลวงปู่หุนหน้ากากทองวัดบางพึ่งฉะเชิงเทราปี 2554 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะผิวเป็นลุ้งผิววิ้งเลยนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หุนนะคะหน้ากากทองวัดบางพึ่งนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะขนาดก็5เซนคูณ7เซนนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีค่ะ ก้นปูนนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสภาพก็สวยเดิมนะคะจะตั้งหน้ารถหรือไว้บนหิ้งก็ได้นะคะ สวยเดิมเลยนะคะไซส์เล็กแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะหายากนะคะเห็นไหมคะ สวยนะคะเดิมๆเลยค่ะค่ะสำหรับพระบูชาหลวงพ่อแพรนะคะวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะคะขนาด5คูณ7เซนนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นแผ่นปั๊มทองแดงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2538 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าใช้ค่ะเห็นไหมคะ มีพรจากหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ จะบอกชื่อวัดนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใส่กรอบสวยๆตั้งโชว์นะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับแผ่นปั๊มทองแดงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ ค่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ